สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่อง MaNa Content นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเข้าครัวในการทำอาหารกันนะครับ ซึ่งเป็นการทำอาหารที่ง่าย ๆนะครับ ครับ อย่างนั้นเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เป็นวิธีง่าย ๆ ที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้ครับในการเข้าครัวของผมในวันนี้นะครับ เราจะใช้เป็นตัวนี้นะครับนี่ครับรสดีนะครับ ผงปรุงรสผัดน้ำมันหอยนะครับ เราจะไม่ปรุงแต่งในรสชาติอะไรเลยนะครับ เราจะใช้ตัวทำรสชาติแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ารสชาติที่เราทำเสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ครับยังไงนะครับ เรามาดูที่ส่วนประกอบกันก่อนเลยนะครับ ว่าสิ่งที่เราจะใช้ทำอาหารในวันนี้นะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ ครับเริ่มแรกนะครับ เราเริ่มจากการตั้งไฟในกระทะนะครับ ให้กระทะมีความร้อนให้พอสมควรนะครับ พอกระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เอาน้ำมันนะครับ ใส่ลงไปนิดนึงนะครับ ครับหลังจากน้ำมันร้อนนะครับ เราก็เริ่มใส่นี่เลยครับ กระเทียมนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ เบาไฟนิดนึงนะครับ จากนั้นก็เริ่มผัดนะครับ ให้กระเทียม มีนิดนึงนะครับหรี่ไฟลงให้บางที่สุดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ใส่ผักลงไปเลยนะครับ ผัดนิดนึงนะครับ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับ รอสักแป๊บนะครับ แล้วเราก็จะใส่ เจ้าผงตัวนี้นะครับ ผงรสดีนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่สักประมาณครึ่งซองก็พอนะครับ จากนั้นก็ผัดนะครับ ให้ตัว ผงซอสนะครับ เข้ากับ คะน้าครับที่อยู่ใน กระทะของเรานะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับ เติมน้ำเล็กน้อยนะฮะ คนจนผงละลายนะครับ จากนั้นนะครับ เติมพริกลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติความเผ็ดให้กับเจ้าผัดน้ำมันหอยนี้นะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่ใครไม่ชอบทานเผ็ดนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับปิดไฟนะครับ แล้วเราก็ใส่หมูกรอบลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับคนให้เข้ากัน ครับผมเจ้าผัดน้ำมันหอยก็จะเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยนะครับ ครับผมเสร็จแล้วนะครับ นี่คือผลงานนะครับที่เราได้นะครับ จากการทำอาหารง่ายๆนะครับ นี่คือผัดน้ำมันหอยนะครับ จากผงปรุงรสรสดีนะครับรสผัดน้ำมันหอยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราลองไปชิมกันนะครับ ว่ารสชาติของเจ้านี่นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ครับอย่างนั้นเรามาชิมเจ้าผัดน้ำมันหอยนะครับ จากผงปรุงรสรสดีกันเลยนะครับ ว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมกันนะฮะนี่นะครับ เราจะเน้นที่หมูกรอบนี่นะครับ แล้วก็ตัวผักคะน้าด้วยกันเลยครับ ทีเดียวเราจะลองชิมกันนะครับ ว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับผมนะครับ ผมว่าเจ้าผัดน้ำมันหอยนะครับ ที่ใช้ผงปรุงรสในการทำนะครับ ผมว่ารสชาติเขาออกมาโอเคนะครับ ไม่ได้เค็มครับ แล้วก็มีความเผ็ดจากพริกนิดนึงนะครับ ที่เราเพิ่มเติมไปนะครับ ผมว่าถ้าใครชอบเผ็ดก็ลองใส่ได้ครับ ตามที่ผมใส่หรือว่าถ้าใครไม่ชอบเผ็ดนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ครับ ผมว่ารสชาติก็จะโอเคนะครับ เหมือนกัน ถ้ายังไงนะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ โดยใช้ผงปรุงรสรสดีนะครับรสผัดน้ำมันหอยตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าได้ผลออกมายังไงนะครับ คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบเมนต์ของทุกคนนะครับ ถ้าชอบการทำอาหารสไตล์ง่ายๆอย่างนี้นะครับ โดยใช้ผงปรุงรสเพียงอย่างเดียวนะครับ โดยที่เราไม่ใช้ซอสน้ำปลาหรือผงสิ่งปรุงรสอื่นๆนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง MaNa Content นะครับ สวัสดีครับ